ไปทำอะไรมาเหนื่อย <laughs> ทำอะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กังฟู ขาลูกพลอย โอ้ขาลูกพลอย ลูกพลอยขา เป็นไรลูกแป๊บนึงแป๊บนึง กังฟูหนูไปทำอะไรมานี่ ไหน ไหนไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาไหนไปบอกเลย บอกเลยทำอะไรมา ฮะ มาเลย มาถ้างั้นแม่จะว่านะ มาหาแม่ ไหน ดินมาจากไหน เดี๋ยวไม่ต้องหนีเลย มานี่ ไม่ต้องหนี หนูหาอะไรเนี่ย โอ้ย ย่างลึกแม่ หนูจะเข้าไปอยู่เหรอฮะ ฮะหนูจะเข้าไปอยู่เหรอลูก ฮะ ฮะ โอ้เหนื่อย เหนื่อยอย่างงี้ก็กินข้าวไม่ได้สิ ฮะ เหนื่อยอย่างงี้กินข้าวไม่ได้สิ ใช่ไหม โอ้เหนื่อย โอ้โอ้โอ้แม่อย่าแกล้งหนูหนูเหนื่อย <laughs> แม่อย่าแกล้งหนูหนูเหนื่อยโอ้ยโอ้ย แล้วพี่ฟูไปทำอะไรเนี่ยฮะหาอะไรเนี่ยดูดินเต็มปากเลย หืมไหนเขี้ยวเขี้ยวก็หักเนี่ยโอ้ย หืม งามใหญ่แล้วนี่ฮะฮะ ลูกสาวบ้านนี่ว้ายลูกสาวบ้านนี่งามใหญ่เลยนี่